ไรฝุ่นขึ้นมาเยอะมากๆนะ สยองแค่ไหนที่เรานอนกับไรฝุ่นขนาดนี้บนเตียง เขามีกำลังดูดสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ บริเวณไหนที่เตียงของเรามีจุดสะสมของไรฝุ่นมาก แถบตรงเนี้ยจะขึ้นเป็นสีแดงครับ และถ้าเกิดเขาเคลียร์เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินล้วนครับไอ้ยะมันควรมีติดทุกบ้านแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะเข้า สองพันยี่สิบสาม แบบนี้ สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมก็จะมารีวิวเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับ นี่ดีมอยู่ในห้องนอนรับแขกนะ แล้วก็มาพร้อมกับ Jimmy BX7 Pro ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยประสบปัญหาภูมิแพ้นะครับ หรือว่านอนแล้วรู้สึกคันตามเนื้อตามตัวมีอาการจามคัดจมูกอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะมีสาเหตุหลักจากตัวไรฝุ่นบนที่นอนบนปลอกหมอนของเรานั่นเองครับ แม้เราจะทำความสะอาดเตียงนอนของเราทุกวันนะ มีการซักผ้าเปลี่ยนปลอกหมอนอยู่ตลอดเวลา แต่ตัวไรฝุ่นเนี่ยครับบางทีมันจะฝังเข้าไปในตัวที่นอนลึกๆของเรานะครับหรือในหมอนได้ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้ถือว่าเป็นของจำเป็นที่จะต้องมีติดทุกบ้านเลยครับ ถ้าเกิดใครเป็นสิวตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้ด้วยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จักแบรนด์ jimmy ดิมจะขอเล่าให้ฟังสั้นๆก่อนละกันสำหรับแบรนด์ jimmy เนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์จากทางประเทศจีนนะ โดย jimmy ในปัจจุบันถือว่าเป็น inter brand เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการส่งออกสินค้าทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยก็มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะ โดยเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับเขาจะมาพร้อมกับการรับรองจาก Allergy ยู เค ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ระดับนานาชาติเลยครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา โดยรุ่นที่ดิมจะเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรุ่นใหม่ของ jimmy นะครับโหมันสวยงามมากๆ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Jimmy BX7 Pro ครับ นอกจากความสวยงามแล้วประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยมันน่าประทับใจมากด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูรีวิว ไปดู unbox กันก่อนเลยครับว่าเขาให้อะไรมาในกล่องบ้าง สำหรับการดีไซน์ของ Jimmy BX7 Pro ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวดีมชอบมาก ๆ ถ้าเกิดมีคะแนนดีไซน์ได้เนี่ยดีมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับ ด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับ สีเงินเนี่ยจะเป็นแบบ metal กันนะ สวยงามเป็นประกายนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสี rose gold ทำให้ตัวเครื่องดูดไรฝุ่นของเราอ่ะดูหรูขึ้นมามาก ๆ ครับสำหรับด้านบนบริเวณด้ามจับนะครับ จะมีด้วยกัน สอง ปุ่มก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มปรับโหมดการทำงานสำหรับดีไซน์ด้ามจับเนี่ยต้องบอกว่ามันสะดวกแก่การใช้งานมากๆครับ เวลาดูดไรฝุ่นบนเตียงนอนเนี่ยจะไม่รู้สึกเมื่อยเลยครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักดีมไม่ขอพูดถึงละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยเราวางไว้บนเตียงอยู่แล้วครับสำหรับด้านล่างบริเวณด้ามจับนะครับเราจะเห็นว่ามีรูระบายเพียงฝั่งเดียวนะ ซึ่งจะเป็นรูสำหรับปล่อยลมออกครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะไม่มีรูระบายนะครับบริเวณด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวเสียบปลั๊กด้วยนะซึ่งสายไฟที่เขาให้มาหัวปลั๊กนะครับจะเป็นแบบสองแกนแล้วตัวสายมีความยาวถึงห้าเมตรที่บอกเลยว่าเพื่อนๆเสียบปลั๊กทีเดียวไม่ต้องถอดถอดเสียบๆดูดไรฝุ่นได้ทั้งเตียง king size สบายๆเลยครับสำหรับด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าช่องสำหรับดูดไรฝุ่นเนี่ยมีขนาดค่อนข้างกว้างแต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรทำให้เราใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัวครับแต่ด้วยขนาดเนี่ยมันก็มีความกว้างประมาณหนึ่งเวลาดิมดูดไรฝุ่นบนเตียงนอนนะครับสามารถทำได้รวดเร็วมากๆแค่ประมาณห้านาทีเนี่ยก็สามารถดูดได้ทั้งเตียงแล้วครับส่วนเรื่องกำลังดูดบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงครับเพราะตัวนี้เขามาพร้อมกับมอเตอร์แบบมอเตอร์คู่นะครับแล้วก็อัปเกรดพลังมอเตอร์มาที่เจ็ดร้อยวัตต์เรียบร้อยซึ่งด้วยพลังที่มันมากขนาดนี้ทำให้เขามีกำลังดูดสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ ครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเจ้าไรฝุ่นตัวน้อยๆนะครับที่เรามองไม่เห็นอยู่ในที่นอนลึกๆเนี่ยจะถูกดูดขึ้นมาด้วย Jimmy BX7 Pro ตัวนี้ได้ครับผมซึ่งเวลาเขาดูดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกเก็บมาไว้ในกล่องนี้ครับเป็นกล่องจุฝุ่นขนาด ศูนย์จุดห้า ลิตรนะขนาดกำลังดีเลยครับบอกตรงๆว่าจากประสบการณ์การใช้งานของดีม ศูนย์จุดห้า ลิตรสำหรับการดูดไรฝุ่น มันเพียงพอต่อการใช้งานนะถ้าเป็นเตียง king size เนี่ยได้ประมาณสามเตียงเลยครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปดูดโซฟารับรองว่าพอไม่มีปัญหาครับเวลาเราดูดไรฝุ่นเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นฟิลเตอร์แบบ HEPA ด้วยนะซึ่งอยู่ด้านในนี้ครับเราสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆครับแล้วก็ตัวถังจุฝุ่นในนี้เนี่ยเขาก็จะมีไส้กรองหยาบอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งเราสามารถถอดทำความสะอาดได้หมดเลยครับแล้วบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับดีมว่าเป็นไฮไลท์ของ Jimmy BX7 Pro ตัวนี้มันทำให้ดีมว้าวมากตอนที่ดีมใช้งานครั้งแรกนอกจากดีไซน์เขาอ่ะเป็นพลาสติกรมดำมาสวยๆเข้มๆแบบนี้แล้วนะทางด้านนี้ครับเขาจะมีหน้าจอ แอล อี ดี บริเวณไหนที่เตียงของเรามีจุดสะสมของไรฝุ่นมากก็คือบริเวณนั้นอ่ะมันมีการสกปรกมากนะไรฝุ่นจุกตัวอยู่เยอะแถบตรงเนี้ยจะขึ้นเป็นสีแดงครับและถ้าเกิดมันมีการทำความสะอาดที่ดีขึ้นมันจะเป็นแถบสีแดงไล่น้ำเงินและถ้าเกิดเขาเคลียร์เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินล้วนครับไอ้ยะมันทำให้รู้เลยนะครับว่าเวลาเราทำความสะอาดเตียงเราแล้วเนี่ยบริเวณไหนที่เรายังทำความสะอาดไม่ทั่วถึงหรือมีไรฝุ่นที่ยังฝังอยู่หรือเปล่าก็ให้เราแช่ไว้นะครับหรือว่าดูดบริเวณนั้นให้นานขึ้นที่สำคัญเลยนะเจ้าตัวนี้มันไม่ได้มีดีแค่กำลังดูดนะครับสำหรับตัวแกนดูดเนี่ยเขามีการตบไรฝุ่นได้ด้วยนะเพราะเขามากับแกนยางแล้วก็แปรงแบบขนแปรงแบบนี้ครับให้เพื่อนๆสบายใจได้เลยว่าพวกเส้นผมเส้นขนจะถูกกวาดจะถูกดูดเข้ามาพร้อมกับการตบไรฝุ่นดูดเข้าตัวเครื่องครับผมนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้จะมีหลอดไฟ ยู วี พร้อมกับรูระบายความร้อนนอกจากการดูดไรฝุ่นที่สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ แล้วเขายังมีการใช้แสง ยู วี ในการกำจัดแบคทีเรียแล้วก็มีการระบายความร้อนออกมาที่มีอุณหภูมิสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียสเพื่อกำจัดไรฝุ่นเรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับ Jimmy BX7 Pro ตัวนี้ สำหรับการใช้งานมีด้วยกัน สาม โหมดครับ เปิดเครื่องมาจะเป็นแบบ ทรี in วัน เลยก็คือดูดไรฝุ่น มีการตบไรฝุ่นครับ แล้วก็ใช้ตัวแสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย แบบที่สองครับ คือการดูดไรฝุ่นควบคู่กับแสง ยู วี ครับ ส่วนแบบที่สามจะเป็นการดูดไรฝุ่นควบคู่กับการตบฝุ่นครับ แต่เอาจริงๆนะในการใช้งานจริงดีมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดเป็นแบบแรกครับที่เป็นแบบ ทรี in วัน มันทำความสะอาดได้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะนอกจากการดูดไรฝุ่นปกติด้วยแรงลมแล้วตบให้เศษฝุ่นที่อยู่บริเวณผ้ามันลอยขึ้นมาก็ทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ส่วนแสง ยู วี เนี่ยก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้การระบายความร้อนด้วยตัวเครื่องดูดไรฝุ่นของเรานะครับจะสามารถระบายความชื้นบริเวณเตียง ซึ่งทำให้เกิดเชื้อโรคได้ด้วย เดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันบ้างครับสำหรับการดูดโซฟาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โห ไรฝุ่นนะครับขึ้นมาเยอะมากๆนะ นอกจากนี้ยังมีเศษขนสุนัขด้วยนะครับ เพราะว่าดีมเลี้ยงชิวาว่าไว้ถึง สาม ตัวเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเลี้ยงสัตว์ดีมแนะนำให้มีติดบ้านไว้ด้วยนะ นอกจากดูดไรฝุ่นที่เตียงที่โซฟาแล้วพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะ หรือว่าจะเป็นผ้าม่านนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ดูดไรฝุ่นได้หมดเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าฝุ่นเยอะมากๆนะ ไอ้พวกนี้แหละครับที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราคันตามเนื้อตามตัว รวมถึงเป็นสาเหตุหลักด้วยครับที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ สยองแค่ไหนที่เรานอนกับไรฝุ่นขนาดนี้บนเตียงนะ ในการแกะทำความสะอาดเนี่ยในรุ่น BX7 Pro ถือว่าทำได้ง่ายมากๆครับ ทั้งตัวถังจุฝุ่นนะครับ สามารถถอดล้างได้หมดเลยทั้งฟิลเตอร์แบบ HEPA และฟิลเตอร์ชั้นในครับ รวมไปถึงกล่องจุฝุ่นเนี่ยก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายสำหรับตัวบริเวณแกนดูดนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยนะ แกะง่ายมากๆครับตัวแกนก็สามารถถอดล้างน้ำได้ ส่วนเศษไรฝุ่นที่อยู่บริเวณด้านในก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดครับ ความรู้สึกหลังการใช้งาน JIMMY BX7 Pro ของดีมเป็นเวลา สอง อาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยดีมค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาดีมเอาไปทำความสะอาดนะครับดีมจะเอาไปดูที่นอนทั้งห้องรับแขก ห้องนอนดีม แล้วก็บริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ ในการดูดไรฝุ่นต้องบอกว่าทำได้น่าประทับใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ มันคล่องตัวมากเลยครับ เอาจริงๆด้วยน้ำหนักของเขากับสายที่เขาให้มาเราสามารถดูดได้ทั้งเตียง king size ก็สบายใช่ไหมครับ หรือปลั๊กอยู่ไกลๆห้าเมตรอ่ะมันก็เพียงพอในการใช้งานอยู่แล้วแหละ นอกจากนี้นะครับเราสามารถเอาไปดูดบริเวณผ้าม่านได้ด้วยนะ มันก็ดีนะครับ มันคล่องตัวมากเป็นแบบมือเดียวนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างประทับใจเลย ส่วนข้อดีเรื่องที่สองที่ดีมแบบว้าวอย่างที่ดีมบอกไปเขามีหน้าจอ แอล อี ดี มันทำให้รู้ว่าจุดไหนที่เราควรเน้นทำความสะอาดเป็นพิเศษครับ เรื่องที่สามที่ดีมประทับใจนะคือการทำความสะอาดดีมว่าในรุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเทฝุ่นเอาจริงมันพื้นฐานอยู่แล้ว มันทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพราะว่าพัฒนามาหลาย generation แต่ที่ดิมประทับใจในรุ่นนี้ก็คือ ตัวนี้ครับ เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะ เพียงแค่กดปุ่มตรงเนี้ยดันขึ้นไป ถอดได้เลย ไม่ต้องหาอะไรมาหมุน ไม่ต้องเอาอะไรมางัดนะครับ มันสะดวกและก็ง่ายขึ้นมากๆ โดยในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยที่ดีมเคยรีวิวไปแล้ว การถอดทำความสะอาดจะยากกว่านี้นะครับ แต่ในรุ่นนี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะเลย สำหรับข้อสังเกตนะครับ เอาจริงๆในรุ่นนี้ดิมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีข้อสังเกตอะไรที่ดิมรู้สึกว่ามันจะเป็นข้อตินะ แต่ถ้าเกิดจะติอะไรสักอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกไปการทำความสะอาดมันง่ายขึ้นก็จริงนะครับ แต่เวลาในการใส่แกนอ่ะมันก็ยังยากอยู่เพราะว่ามันจะมีเกลียวบริเวณนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆใส่คืนให้เพื่อนๆเอาตัวแกนอ่ะเสียบเข้าด้านที่มันมีสายยางเป็นเกลียวก่อน พอเกลียวเข้าล็อกได้ค่อยมาดันอีกด้านหนึ่งเท่านี้ก็จะได้แล้วครับ นอกนั้นมันก็ โอเค work ใช้งานง่ายหมดเลยอ๋อลืมมีอีกจุดหนึ่งถ้าเป็นข้อสังเกตนะ นี่ถอดให้เพื่อนๆดูเลยอึ๊บ ด้านล่างตรงนี้มันจะมีแกนเพิ่มขึ้นมา ข้อดีของเขาก็คือมันช่วยดักฝุ่นครับ ไม่ให้มันย้อนออกไปนอกเครื่อง แต่มันก็จะมีตัวฝุ่นหรือว่าพวกไรฝุ่นเศษเล็กๆอ่ะมันจะตันอยู่ในซอกเนี่ยทำให้การทำความสะอาดเราอ่ะค่อนข้างยาก ต้องใช้น้ำฉีดแรงๆนะครับ แล้วก็ใช้ cotton bud ปัดกวาดออกมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกของดีมในการใช้งาน JIMMY BX7 Pro ครับ สรุปเลยแล้วกันครับ เหมาะกับใครสำหรับดีม เครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้มันควรมีติดทุกบ้านแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะเข้า สองพันยี่สิบสาม แบบนี้ เพราะว่ามันทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนใส่ใจสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิแพ้หรือว่าผิวพรรณหรืออาการคัน ควรซื้อติดบ้านไว้เลยครับสำหรับราคา JIMMY BX7 Pro ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นราคาที่ไม่ได้ถูก แต่ก็เป็นราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ เป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกันสำหรับดีม ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาเครื่องดูดไรฝุ่นดีๆสักตัวหนึ่งดีมมองว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์แน่นอนครับ คะแนนการใช้งานโดยรวมเมื่อเทียบกับราคานะครับ ตัวนี้ดิมให้ เก้า เต็ม สิบ นะ ถามว่าทำไมนะครับ เรื่องแรกที่ต้องรู้กันก่อนคือเรื่องดีไซน์ดิมให้เลย สิบ เต็ม สิบ มันสวยงามมากๆ การใช้งานความสะดวกสบายก็ work ครับ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกัน แต่ในเรื่องการทำความสะอาดดิมติดนิดเดียวตรงแง่งตรงนี้นะครับดิมขอหักนิดนึงแล้วกัน ดังนั้นโดยรวมนะครับมันจะไปเสียคะแนนตรงการทำความสะอาดที่กล่องจุฝุ่นเท่านั้นเอง นอกนั้นดีหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่น JIMMY BX7 Pro ตัวนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เป็นสินค้าจากทาง JIMMY Official Store เป็นของแท้ มีการรับประกันสินค้านะครับ ประกันศูนย์ไทย สอง ปีครับผม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยใช้งานเครื่องดูดไรฝุ่นมาแล้ว หรือว่าสนใจแล้วมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ เอามาแชร์กันนะสำหรับวันนี้นะครับดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา NEXT TECH ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ